แพ้แน่หมู เอามึงแหละหมูเลือกด่านแสบยำเลย กูเร็วอย่างเดียวเสียเปรียบด้วย ดีกว่า อยู่
จงขัดขวางการหลบหนีของศัตรู
เอาไหมเอาไหม เฮ้ยมาแล้วหมู เดี๋ยวมา ไม่กำลังจะโดดอ่ะ โดนไปหนึ่งอ่ะ โดนไปหรอ โดนไปหนึ่งอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ออฟโดนไปหนึ่งอ่ะ เฮ้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สองแสน ไม่ไม่ใช่อ่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้หมูรีบไปไหนวะ เป็นเมื่อบอด ลุงอ่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
หมู ตาย เป็นอย่างนี้ ออฟโดนไปหนึ่ง ออฟเดินไปหนึ่งเต็มเต็มหน้าอกอ่ะขวา พร้อมอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ่า ออฟโดนไปยัง เฮ้ยซับหน่อยโกนมา ออฟโดนไปหนึ่ง ออฟโดนไปหนึ่ง ไปหลังโกเลย แคบแคบ ตายเดินอย่างเงี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
User joined your channel. User left your channel.
โก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
คงไม่มาหรอก หัวรถอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ของแคบอ่ะ หลังเข้าแน่ หลังว่า
ทีมของคุณพ่ายแพ้
หัวรถมี กล่องกล่องสีเขียวอะ อะไรว่าหมูภาคเนี่ย
ทีมของคุณพ่าย
มือสั่นในหน่อยเดี๋ยวก้นหน่อย เฮ้ยไม่ตายว่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แปด ชักพกไม่ทันโห แคบ ของแคบ หลัง ไมโคร
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
หัวรถอ่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่ไม่ไม่ อะไรมึง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยเฮ้ยคิดดีแล้วเหรอ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เออ เออดีก็ดีว่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เออดี ออฟมันเจ็บอ่ะ วางหน่อย เฮ้ยเจ็บเจ็บซองเลย เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สวย เดี๋ยวบูวินสุดท้ายดูหมู เออถ้าไม่เอาเป้าก็ ตาย
ทีมของคุณพ่ายแพ้